สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดหวานดูตอนที่ ห้า ของจอมโจรขุดสุสาน ตอนเสียงแห่งความสุขุมนะคะ แล้วก็มารีวิวให้กับท่านที่สนใจได้ฟังกันอีกค่ะ เมื่อหลิวซางนะคะ หลิวซางคือคนที่หูแบบหู sensitive มากๆนะคะ สามารถจะรับเสียงรับคลื่นรับทุกอย่างได้ในระยะไกลเลยค่ะ หลิวซางก็เริ่มต้นด้วยการสำรวจด้วยการฟังเสียงผ่านเครื่องฟังเสียงดินนะคะ อูเสีย พางจื่อ แล้วก็เสี่ยวเกอเนี่ยก็ยืนดูอยู่ไม่ห่างเลย พางจื่อก็พูดขึ้นมาว่า เห็นไอ้หนูนั่นหรือยัง เสแสร้งเก่งจริงๆ เสแสร้งไปเถอะ อูเสียเลยถามพางจื่อกลับว่า นายรู้ไหมว่าเครื่องที่หลิวซางใช้ฟังอ่ะคืออะไร พางจื่อก็ตอบว่าทดสอบฉันเหรอ โถฉี่มั้งอูเสียจึงหันไปหาพางจื่อและพูดว่านั่นคือเครื่องฟังเสียงดินในสมัยก่อนตอนเปิดศึกกันน่ะ สามารถฟังเสียงเท้าและของทั้งศัตรูแล้วก็ม้าได้ อาสองเดินมาถามหลิวซางว่าเป็นไงบ้างแล้ว หลิวซางตอบอาสองไปว่าต้องการคนช่วย ข้างใต้นี้ฝังของเอาไว้ลึกมาก ต้องทำการระเบิดเพื่อฟังคลื่นระบุตำแหน่งอาสองก็หันไปเรียกอูเสีย พางจื่อและเสี่ยวเกอ ให้มาช่วยหลิวซาง เมื่อทั้งสามคนเดินมาถึงอาสองก็อธิบายว่า นับตั้งแต่ตอนนี้ไปทุกคนฟังคำสั่งของเขา พร้อมกับชี้ไปที่หลิวซาง แล้วก็บอกกับหลิวซางว่านายจัดการเลยนะ หลิวซางก็เริ่มแบ่งนะคะ ตำแหน่งในการวางระเบิดทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ สี่สิบห้า องศาหกสิบ องศา เสียบจุดละสองไม้ พวกนายไปกันได้แล้ว จำไว้นะ จะต้องใช้วิธีเสียบเอียง สี่สิบห้า องศา พร้อมกับผายมือบอกให้ลูกน้องของอาสองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และหันมาบอกอูเสียว่าตะวันตก สี่ร้อย เมตร เสียบไม้หนึ่ง บอกพางจื่อใต้ ตรง แปดร้อย เมตร พางจื่อตอบหลิวซางกลับไปด้วยสีหน้าไม่พอใจว่าถ้าจะไปนายก็ไปสิ ฉันไม่ไป หลิวซางตอบพางจื่อกลับไปว่า ไม่เป็นไร ไม่ฝืนกัน พางจื่อจึงหันไปหาอูเสียว่านายหมายความว่ายังไง มันอยากตายใช่ไหม นี่ไม่ใช่ อูเสียจึงตบไหล่พางจื่อและพูดขึ้นว่า พอเถอะพอได้แล้วเจ้าอ้วน นี่ก็คือยอดฝีมือที่อาสองหามา ไว้หน้าเขาหน่อย ไปกันเถอะอูเสียหันไปเรียกเสี่ยวเกอไปพร้อมกัน พางจื่อยังพูดจาเย้ยหยันหลิวซางต่อว่า ยังจะมาบอกอีก สี่สิบห้า องศา ฉันจะเสียบนาย สี่สิบห้า องศา นายเชื่อไหม เจ้าอ้วนอย่างฉันเนี่ยมีวิธีของตัวเอง วันนี้อาสองอยู่ที่นี่ ฉันไว้หน้านาย ไม่ถือสานาย กลับไปฉันค่อยคิดบัญชีกับนาย ฉันกับไอดอลนายไปจุดระเบิดให้กับแฟนคลับเขาก่อนนะ ทีมของลูกน้องอาสองก็ใช้เข็มทิศวัดตามที่หลิวซางบอก ส่วนทีมอูเสียใช้ประสบการณ์ในการวัดจุดที่จะฝังระเบิด เซียวเกอขุดไปเรื่อยๆก็เจอกับซากนกจำนวนมาก อูเสียก็เช่นเดียวกัน เขาถึงกับอุทานออกมาว่า ทำไมมีแต่นกตายอยู่ตรงนี้เยอะจัง เขาเงยหน้ามามองเสี่ยวเกอ เสี่ยวเกอก็ส่ายหัวว่าไม่รู้เช่นกัน และอูเสียก็มองไปที่พางจือก็ปรากฏว่าพางจือกำลังก้มลงไปเก็บอะไรสักอย่างจากหลุมที่ตัวเขาขุด อูเสียจึงตะโกนเรียกพางจือแล้วก็ใช้ภาษามือสื่อสารกันว่า ตรงฉันเสร็จแล้ว พางจือจึงตอบกลับไปว่าไปกันเถอะกลับกันเถอะ ทางด้านลูกน้องอาสองนะคะ ก็บอกทุกคนว่าตะวันออกเฉียงใต้เฉียง สี่สิบห้า องศาฝังเสร็จแล้ว และตะวันออกเฉียงเหนือ หกสิบ องศาฝังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันอาสองก็ได้รับการติดต่อจากตาบอดดำว่าฉันทำตามที่นายบอก เอาเอกสารออกมาหมดแล้ว ของสิ่งนี้เขาซ่อนไว้ดีมาก ฉันก็เลยขโมยออกมาด้วยตาบอดก็ถ่ายรูปส่งมาให้อาสอง อาสองปริ้นรูปออกมาและโทรคุยกับตาบอดดำว่า สิ่งนั้นก็คือหูทองสำริดที่มีลักษณะคล้ายภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยนั้นเลย รูหูใช้ระบุตำแหน่ง ลวดลายด้านบนกลับไม่ใช่เทือกเขาและก็ไม่ใช่ทางน้ำไหล ฉันเคยเห็นบนหนังสือโบราณ เครื่องทองสำริดประเภทนี้ใช้ในการบันทึกการไหลของแม่น้ำใต้ดิน เรียกว่าหูแม่น้ำ เท่าแก่เจียวอาจจะกำลังตามหาแม่น้ำใต้ดินอยู่ และถ้าเขาเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ ศูนย์สี่สี่ ก็เป็นไปได้ว่า เท่าแก่เจียวกำลังตามหาแคว้นลั่วอิ่นหนานไห่ ว่ากันว่าแคว้นโบราณนี้มีขนาดใหญ่มากเชื่อมกับแม่น้ำใต้ดิน กษัตริย์ก็คือราชาหนานไห่ฉันกับอูเสียตอนนี้กำลังขุดจุดที่ตั้งวังใต้ดินราชาหนานไห่ ซึ่งตาบอดดำเข้าใจว่าแคว้นลั่วอิ่นหนานไห่เนี่ยอยู่ติดทะเลทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ยาวไปจนถึงชายทะเลทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ เพราะเหตุนี้อาสองจึงให้บอดดำสืบต่อไปว่าชายฝั่งทะเลตะวันออกเฉียงใต้เกี่ยวข้องอะไรกับชายฝั่งทะเลทางตะวันตกและอาสองยังบอกตาบอดดำอีกว่าตาของหูทองสำริดเอามาเทียบกับแผนที่นั้นของนายถือเป็นเขตเหนือพอดี นายลองไปสืบดูตรงตำแหน่งนั้น ฉันจะส่งสถานที่ตำแหน่งไปให้ แต่ว่าตำแหน่งที่แน่นอนนายยังต้องไปสืบเอาเองนะ ถ้าการคาดเดาของฉันถูกต้อง ถ้าเช่นนั้นที่แห่งนั้นจะต้องมีตำนานหรือสัญลักษณ์พิเศษอะไรแน่ สืบได้ความอะไรก็รีบแจ้งฉัน พร้อมกับส่งตำแหน่งให้กับตาบอดดำ พอพระจันทร์ขึ้นฟ้า อูเสีย พางจื่อ เสี่ยวเกอ และหลิวฉาง ยังอยู่นอกแคมป์ จู่ๆ หลิวซางก็ถามอูเสียว่าเมื่อกลางวันเนี้ยที่นายกับเจ้าอ้วนเคาะคุยกัน คือภาษาเหมือนรหัสมอสใช่ไหม อูเสียตอบว่าใช่ หลิวฉางก็ถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นมีแต่พวกนายถึงจะฟังออกใช่ไหม อูเสียก็หันมามองหน้าหลิวฉาง พร้อมกับพางจื่อที่เคาะลังไม้ว่าปลูกข้าวกลางแสงแดด ระเบิดฝังลงดิน หลิวซางเดินผ่านที่นี่ระเบิดสมองทึ่มของเขาทิ้ง หลิวซางเลยลองเคาะดูบ้าง แต่ก็โดนพางจื่อถามว่านายเคาะอะไรน่ะ หลิวซางก็ตอบพางจื่อไปว่าเป็นหมูยังอยากรู้ด้วยเหรอ <laughs> พางจื่อหันไปถามอูเสียว่าฉันจัดการเจ้านี่ได้ไหม หลิวซางตัดบทด้วยการบอกทุกคนว่าคนไม่เกี่ยวข้องต้องเชิญออกไปก่อน และหลิวซางก็หันไปบอกเสี่ยวเกอว่าไอดอลของนายจะลังอยู่ดูไหม แต่ทั้งสามก็ไม่มีใครลุกนะคะ ก็ทำให้หลิวซางหันมาพูดกับพางจื่ออีกครั้งว่าคนไม่เกี่ยวข้องอ่ะเชิญออกไปก่อน พางจื่อมองหน้าหลิวซางแต่พูดกับเทียนเจินว่าพวกเราก็รั้งอยู่นี่ด้วย เจ้าอ้วนอย่างฉันอยากดูว่าเจ้าบ้านี่จะทำผลงานอะไรที่ได้เรื่องออกมาได้ หลิวซางก็พูดผ่านวอว่าเตรียมระเบิดเนินเขาทุกหน่วยงานถอยออก ห้า สี่ และหลิวซางก็กดปุ่มระเบิดทันทีค่ะ โดยที่เขาก็ฟังเสียงของระเบิดผ่านเครื่องฟังเสียงดินไปด้วย จู่ๆเขาก็เดินไปทางที่ระเบิดไม่ทำงานแล้วก็ตะโกนกลับมาว่านี่ใครเป็นคนฝัง ทั้งสามคนเลยค่ะจึงเดินตามไปดูนะคะ พังจื่อก็พูดว่าเนี่ยเป็นจุดที่ฉันเสียบเองทำไมหรอ หลิวซางก็ถามพังจื่อว่านายตั้งใจใช่ไหม พังจื่อเริ่มโมโหและบอกว่าใคร ฉันก็เสียบตามที่นายบอก สี่สิบห้า องศา หลิวซางก็เถียงพังจื่อกลับไปว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้านายเสียบเหมือนที่ฉันบอกเนี่ยระเบิดมันต้องระเบิดนานแล้ว พังจื่อเถียงกลับว่าตัวเองสั่งการไม่ดียังจะมาว่าฉันอีกเหรอ ทำตัวแย่จริง พยักเสียอำนาจถูกหมารังแก หลิวซางจึงตอบกับพางจื่อไปว่าขอโทษความผิดฉันเอง ฉันไม่ควรเถียงกับคนไร้ประโยชน์ พางจื่อถามกลับว่าใครไร้ประโยชน์ หลิวซางก็ตอบกับพางจื่อว่าก็นายไง จู่ๆค่ะ นกนะคะที่กำลังบินอยู่บนอากาศก็ตกลงมาตายต่อหน้าต่อตาทั้งสี่คน พางจื่อก็พูดขึ้นมาว่านกนี่ทำไมถึงตกลงมาได้ และนกที่บินอยู่บนฟ้าก็ทยอยล่วงลงมาตกลงมาที่พื้น ดังตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บเสี่ยวเกอเห็นว่ามีควันออกมาจากภูเขาจึงตะโกนบอกทุกคนให้รีบไปเร็ว รีบวิ่งเร็ว และจู่ๆระเบิดที่จุดของพางจื่อก็ทำงานค่ะ แล้วพื้นดินก็กำลังจะแยกออกจากกัน ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีแต่ก็ไม่ทันแล้วนะคะ ทั้งสี่คนถลายตกลงไปด้านล่างของรอยแยก เมื่อได้สติอูเสียก็หยิบไฟฉายขึ้นมาเพื่อดูบริเวณรอบๆ และตะโกนเรียกเสี่ยวเกอเจ้าอ้วน จู่ๆอูเสียก็เห็นกระเป๋าของเจ้าอ้วนถูกดินทับอยู่นะคะ อูเสียก็เลยคิดว่าเจ้าอ้วนต้องถูกดินทับตัวอยู่ด้วยแน่ๆ เขาจึงรีบตะกุยตะกุยดินออกจากกระเป๋าค่ะ เพื่อที่จะได้ช่วยเจ้าอ้วน หลิวซางเดินมาและพูดว่าเลิกขุดได้แล้ว ช่วยไม่ได้แล้ว อูเสียไม่ยอมแพ้และบอกหลิวซางว่าต่อให้เขาตายไปแล้วฉันก็ต้องพาเขาขึ้นไป นายยืนเหม่ออะไรอยู่ล่ะมาช่วยกันสิ เมื่ออูเสียหยิบกระเป๋าขึ้นมาได้นะคะ โดยที่ไม่มีตัวเจ้าอ้วนอยู่ภายใต้เสื้อนั้น หลิวซางก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าอ้วนดวงแข็งไม่ตายหรอก ทำให้อูเสียค่ะ ลุกขึ้นยืนแล้วก็ตะโกนเรียกเจ้าอ้วนอีกครั้ง จู่ๆหลิวซางก็พูดกับอูเสียว่า แต่ว่านายอ่ะกำลังจะตายแล้ว อูเสียเลยถามหลิวซางว่าแล้วนายรู้ได้อย่างไร หลิวซางก็ตอบว่านายจะตายอยู่แล้ว ทำไมยังต้องลงมาอีกและเสียงพางจื่อก็ตะโกนเรียกเทียนเจิน ก่อนที่อูเสียจะเดินไปตามเสียงเรียกของพางจื่อ เขาเดินถอยหลังไปบอกหลิวซางว่า ฉันจะบอกนายให้ฟังนะ ต่อให้นายบอกพวกเขา ฉันก็จะไม่ยอมรับหรอก และอูเสียก็เดินไปหาพางจื่อ ในขณะที่พางจื่อกำลังจะเอาบางสิ่งออกจากหลังของเขา นั่นก็คือแมลงสาบ เมื่ออูเสียมาถึงก็ถามพางจื่อว่า นายไม่เป็นอะไรใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามีแมลงสาบอยู่ในกางเกงของพางจื่อด้วย อูเสียและพางจื่อก็รีบค้นหาเพื่อจะเอาแมลงสาบออกมาจากกางเกงนะคะ พางจื่อประชดประชันหลิวซางบอกให้หลิวซางตะโกนเรียกเสี่ยวเกอหน่อยสิ โจรหูใหญ่ จู่ๆหลิวซางก็ยิ้มออกมาพร้อมกับเสี่ยวเกอนะคะ ที่เดินออกมาเจอทั้งสามคนพอดีเสี่ยวเกอหาทางออกเจอแล้วและกำลังจะพาทุกคนเนี่ยไปให้ถึงทางออก แต่ยังไม่ทันจะถึงทางออกนะคะ รอยแยกก็เคลื่อนไหว โดยดินกำลังจะประสานปิดรอยแยก ทุกคนต่างก็วิ่งหนีเพื่อหวังจะให้ไปทันถึงทางออก อูเสียจุดระเบิดเพื่อบอกจุดที่ตัวเองแล้วก็ทั้งสามคนอยู่ให้กับอาสองรู้ เมื่อระเบิดขึ้นฟ้าในขณะที่ดินกำลังจะประสานหินร่วงลงมาใส่พางจื่อทำให้เขาไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ พางจื่อก็เรียกให้เทียนจินช่วย แต่เทียนเจินก็ยังไม่สามารถจะถึงตัวพางจื่อได้ ดินก็พลั่งพลูลงมานะคะ แล้วก็ดินก็ประสานกันสนิท ทำให้ทั้งสี่คนกระจัดกระจายกันออกไป อูเสียที่สะดุดล้มก่อนที่รอยแยกจะปิดเนี่ยพอได้สติก็พบว่าตัวเขาเองมาถึงวังใต้ดินแห่งราชาหนานไห่ซะแล้ว อูเสียมองไปรอบๆ จู่ๆประตูวังก็เปิดขึ้นเอง อูเสียไม่รอช้าเดินผ่านประตูนั้นไป ไม่ทันไรประตูนั้นก็ปิดเองและไม่สามารถจะเปิดออกได้ อูเสียเดินสำรวจไปรอบๆก็พบกับภาพฝาผนังที่ถูกวาดแบบแปลกประหลาด ไม่รู้ว่าภาพนี้มีความหมายว่าอย่างไร อูเสียพบรูปปั้นของเทพลุยกงเป็นจำนวนมาก แต่อูเสียสังเกตถึงความแปลกประหลาดของรูปปั้นอย่างบอกไม่ถูก เมื่ออูเสียเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จู่ๆก็มีกองทัพแมลงสาบพรั่งพรูออกมาจากแทบทุกทิศทาง แต่พออูเสียไปหยุดตรงรูปปั้นเทพลุยกง แมลงสาบเหล่านั้นก็หายไปใน ทันทีคนละทิศคนละทาง ทำให้อูเสียตามหาเสี่ยวเกอและพางจื่อจากการใช้รหัสมอสนั่นเองนะคะ เคาะไปเรื่อยๆค่ะ ทางด้านเสี่ยวเกอก็ติดอยู่กับหลิวซางและพยายามติดต่อกับอูเสียและพางจื่อผ่านรหัสมอสเช่นเดียวกันนะคะ อูเสียได้พบกับพางจื่อเป็นคนแรกโดยทั้งคู่เนี่ยก็อยู่คนละชั้นค่ะ อูเสียอยู่ชั้นบนส่วนพางจื่อเจ้าอ้วนอยู่ชั้นล่าง อูเสียตะโกนลงไปถามพางจื่อว่า นายลงมานานแค่ไหนแล้ว พางจื่อก็ตอบอูเสียกลับไปว่า ฉันจะรู้ได้อย่างไร ล่วงลงมาก็มึนไปหมดแล้ว เสียงตอบพางจื่อก็บอกว่านี่ฉันเคาะข้อความบอกเขาแล้ว เขาไม่ตอบฉัน ฉันเดานะ เขาคงอยู่กับหลิวซางนั่นแหละ พางจื่อก็ตอบอูเสียว่าฉันจะบอกนายให้ฟัง ครั้งเนี้ยฉันขวัญเสียหนักมาก ต้องได้อะไรกลับไปสักอย่าง ไม่อย่างนั้นชีวิตที่เหลืออยู่นายก็จะจมอยู่กับความรู้สึกผิด นายเข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย เมื่ออูเสียได้ยินนะคะ ที่พางจื่อพูดก็ยิ้มออกมา พางจื่อก็ถามอูเสียว่า ทางด้านนายยังมีไฟฉายอยู่อีกไหม อูเสียค้นหาแล้วก็เจอไฟฉายอีกอันค่ะ จึงส่งให้พางจื่อ พางจื่อพูดกับอูเสียต่อว่า เทียนเจิน ไม่ได้มาผิดจริงๆด้วย มีวังใต้ดินหนานไห่อยู่จริงด้วย จะต้องมีสมบัติไม่น้อยแน่ๆ นี่มันที่ไหนเนี่ย อูเสียก็ตอบพางจื่อไปว่าตรงนี้ใกล้กับประตูวังใต้ดินมาก น่าจะยังเป็นแถวทางเดินเขตพระราชฐานชั้นหน้า พางจื่อถามอูเสียว่าจะเอายังไงกันต่อล่ะ หาเสี่ยวเกอก่อนละกัน อูเสียตอบพางจื่อไปว่าฉันส่งสัญญาณไปให้อาสองแล้ว เขาจะต้องไปแจ้งทีมโบราณคดีแล้วแน่ พวกเรามารวมตัวกันก่อนแล้วค่อยคิดหาวิธีด้วยกัน พางจือถามอูเสียว่าแล้วจะรวมตัวกันยังไงระเบิดทิ้งหรอฉันหยิบลูกระเบิดแป๊บ อูเสียต้องห้ามพางจือแล้วบอกว่านายระวังหน่อยได้ไหมนายอย่าทำลายสมบัติทางวัฒนธรรมนะไม่งั้นเอางี้ดีกว่านายเห็นทางนั้นไหมพร้อมกับเบนหน้าไปทางซ้ายพวกเราเดินตรงไปทางนั้นกันตอนพวกเราไปถึงทางนั้นดูกันว่ามีจุดรวมตัวกันได้ไหมเป็นไงพางจือก็ตอบอูเสียว่าได้ถ้างั้นก็ไปกันเถอะแต่ยังไม่ทันจะได้เดินไปที่จุดหมายนะคะอูเสียก็บอกพางจือว่าเมื่อกี้ฉันเจอรูปปั้นเทพหลุยกงด้วยพางจือก็ทำหน้าทำตาตื่นเต้นนะคะแล้วก็ถามอูเสียว่ารูปปั้นเทพหลุยกงอยู่ไหนนะทำไมตรงนายมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนายเก็บไว้ให้ฉันด้วยนะ อูเสียก็ตอบพางจือกลับว่านายเปลี่ยนนิสัยแย่ๆแบบนี้ของนายหน่อยได้ไหมฉันขอบอกนายนะรูปปั้นเทพหลุยกงเนี่ยพิลึกมากอีกเดี๋ยวถ้านายเจอนายต้องระวังหน่อยนะได้ยินไหมพางจือตอบกลับอูเสียว่ารู้แล้วรู้แล้วไม่เป็นไรรู้หน้าว่ามาที่นี่ทำไม ไปเถอะไปเถอะนายมีสองขานายต้องรอฉันที่มีแค่ขาครึ่งด้วย เมื่อพางจื่อเดินไปแล้วนะคะอูเสียก็ยังคงมองลงไปด้านล่างเหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างเขาเรียกพางจื่อแต่ก็ไม่ทันพางจื่อค่ะเพราะว่าพางจื่อเดินไปแล้วทางด้านพางจื่อเมื่อเดินมาก็พบกับรูปปั้นเทพลุยกงจำนวนมากเขาจึงนำเทพลุยกงไปกับเขาด้วยนะคะในขณะที่เขากำลังชื่นชมเทพลุยกงอยู่นั้นเทียนที่เขาจุดก็ค่อยๆดับลงทีละอันทีละอันเขาจึงรีบลุกขึ้นแล้วก็เรียกหาอูเสียในขณะที่กำลังเดินอยู่อูเสียบังเอิญเหยียบจุดนะคะที่เปิดประตูวังเข้าทำให้ประตูเปิดออกอูเสียกำลังมองภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งผ่านประตูไปนั่นก็คือพางจือเจ้าอ้วนนั่นเองค่ะพางจือก็เรียกเทียนเจินเทียนเจินเพื่อนๆงงไหมคะเทียนเจินเป็นชื่อที่เจ้าอ้วนพางจือเนี่ยเรียกนะคะเรียกเพื่อนสนิทของเขาคือเรียกอูเสียนี่แหละค่ะทีนี้ค่ะมาต่อค่ะพางจือนะคะก็ตะโกนใหญ่เลยเทียนเจินเทียนเจินในที่สุดฉันก็ได้พบนายไม่เป็นอะไรใช่ไหมอูเสียก็ตอบพางจือไปว่าฉันได้ยินเสียงของนายก็เลยตามมาถึงที่นี่นายวิ่งไปไหนของนายเนี่ยขาไม่ดีอยู่ไม่ใช่หรอและอูเสียค่ะก็ได้เห็นเทพลุยกงที่พางจือแอบเอาไว้ในเสื้อนะคะไว้พอดีเลยแล้วเขาก็ถามพางจือว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นายตั้งท้องหรือไงไหนอะไรว่ามาพางจือพยายามบอกอูเสียว่าขณะที่มาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอก็คือตอนนี้นะคะเขาเอาไอ้รูปปั้นเทพหลุยกงอะไปซุกไว้ในท้องเขามันก็เลยดูท้องโตมากๆเลยค่ะ ต่อค่ะทีนี้อูเสียก็ให้พังจือเอาของออกมาจากเสื้อนะคะพังจือเห็นหน้าอันจริงจังของอูเสียค่ะเขาก็ทำเป็นพูดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่นายดูสินี่นี่นี่มันอะไรเนี่ยทำไมตามมาด้วยล่ะนายเป็นใคร อูเสียก็ถามพางจื่อว่าฉันพูดกับนายไว้ว่ายังไง พวกเราไม่ใช่ลงมาหาเบาะแสอาสามหรอกหรือ พางจื่อก็ตอบว่าใช่ อูเสียก็พูดต่อว่าพวกเราลงมาเพื่อก่อความวุ่นวายเหรอ พางจื่อก็ตอบว่าไม่ใช่ นี่อูเสียก็เลยบ่นพางจื่อต่อว่าถ้างั้นที่นายทำอยู่คืออะไร พางจื่อก็ตอบอูเสียว่าขออุ้มแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอ จู่ๆค่ะ พางจื่อก็มองไปรอบๆ แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือหลุมฝังศพคนตาย ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ราชาหนานไห่รวยนะเนี่ย ไม่น้อยเลยจริงๆพวกนี้ อูเสียที่ยืนอุ้มเทพลุยกงแทนพางจื่อก็ตอบพางจื่อว่าสมบัติคนตายส่วนมากอยู่แถวทางสุสาน ถ้างั้นต้องมีทางตรงไปยังตำหนักหลักแน่ พวกเราไปกันเถอะแต่พางจื่อไม่ได้เดินดูอย่างเดียว เขาก็เอามือเคาะรูปปั้นไปด้วย จู่ๆอูเสียที่กำลังสำรวจเทพหลุยกงในมือก็นึกขึ้นมาได้ว่า ไอ้วิธีการฝังแล้วก็ภาพฝาผนังนั้นดูประหลาดมาก ฉันไม่เคยเห็นภาพฝาผนังนำมาทำขนาดนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นชาวยั่ว หรือว่าชาวดินแดนจงหยวน สำหรับภาพฝาผนังล้วนเป็นภาพเกี่ยวข้องกับชีวิตแต่ภาพผนังนี้วาดอะไรกันแน่ ในวังใต้ดิน ตั้งรูปปั้นเทพหลุยกงเยอะขนาดนี้ ดูเหมือนว่าราชาหนานไห่จะชื่นชอบเสียงฟ้าร้องเอามากๆ อูเสียเงยหน้าขึ้นและเรียกเจ้าอ้วน พางจื่อที่ยืนชื่นชมหุ่นอยู่นั้นก็มีเสียงออกมาจากหุ่น ทำให้อูเสียและพางจื่อขยับเข่ามาใกล้กันอูเสียพูดกับพางจื่อว่าฉันรู้สึกว่าที่นี่แปลกๆ อีกทั้งพวกเรายิ่งเดินก็ยิ่งเข้ามาลึกขึ้น ทางออกจะต้องไม่อยู่ที่นี่แน่ๆ ไปพวกเรารีบไปหาเสี่ยวเกอ รีบเดินออกไปจากที่นี่กัน สิ้นคำพูดของอูเสียจู่ๆฝาโลงศพก็ล้มลงแล้วก็มีไฟสีแดงสว่างออกมา อูเสียและพางจื่อเดินไปยังตรงที่ฝาโลงเปิดออกมา พางจื่อบอกกับอูเสียว่าทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ นายดูสิ ข้างในนั้นคือทหารกระดาษ ตามตำนานที่อาสองเล่า จู่ๆทหารกระดาษก็ลืมตา แล้วก็เอามือบีบคอพางจื่อ ทั้งสองคนต่อสู้กับทหารกระดาษ ในขณะที่อูเสียกำลังจะวิ่งไปช่วยพางจื่อ ก็ต้องเห็นภาพที่ทหารกระดาษขว้างหอกไปเสียบที่หน้าอกของพางจื่อ แล้วก็ดึงหอก กำลังจะปาหอกกลับไปที่หัวของเขาเองทันใดนั้นเสี่ยวเกอก็เข้ามาช่วยอูเสียไว้ได้ทัน เสี่ยวเกอผลักทหารกระดาษไปชนกับตะเกียงไฟที่กำแพง ทำให้ตัวของทหารกระดาษติดไฟ แล้วอูเสียนะคะก็จึงปาไหค่ะที่ใส่เหล้าน่ะเข้าไปที่ทหารกระดาษเพื่อให้ไฟลุกโชนไปทั่วล่างเลยนะคะ โอ้ยจบตอนที่ห้าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังผจญภัยอยู่นะคะ จะใช่วังหนานไห่แท้ๆหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ตอนที่ห้าแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่หกนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ